สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับช่อง 2KIDS Studio เทมครับ
คาราค่ะ
โอเควันนี้เราภารกิจอะไรครับ
มาชิม Feastables แล้วก็ทายช็อกโกแลต ห้ามมองห้ามมอง
มามาสั่งให้ก่อนเลยอันดับแรกแกะกันก่อนเลย
เดี๋ยวเทม
ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวข้างในมันขาดนะ อันนี้เทมไปเห็นจากไหนมาครับ
ฮะ ช่องมิสเตอร์บีส
Feastables อยู่ข้างในมีน้ำแข็งมาให้ด้วย
เหรอ
Feastables
โอ้เขามีน้ำแข็งมาให้ด้วยนะเนี่ย
แกะอันนี้ด้วยแกะอันนี้ด้วย
เป็นน้ำแข็งแห้งนะ
เทมขอได้ไหม
ทำไมมันเปลี่ยนแล้ว
มันละลายหมดแล้วไง
นี่ Feastables ชิ้นแรกยัง
ชิ้นที่
ชิ้นที่สอง
ไหนไทย
ต้องถือ
ถือนี้ไทย อันนั้นมีรสอะไรบ้างอ่ะไหนดูสิ
Original ช็อกโกแลต
อีกอัน
แล้วก็ milk chocolate
Wow.
นี่มิสเตอร์บีส มิสเตอร์บีส
ขั้นตอนก็คือว่า เดี๋ยวจะให้เทมกับทาราปิดตาใช่ไหมแล้วป๊าก็จะให้กิน สักประมาณ10ชิ้นดูซิว่าจะทายถูกกี่ชิ้น และที่สำคัญ จะทาย มิสเตอร์บีถูกหรือเปล่า
ถ้ามิสเตอร์บีดูช่องนี้นะ ถ้าเทมไทยเขาของเขาผิดนะเขาดุเทมเลย
หรอเขาจะดุว่าไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเพราะว่าของเขาอร่อยที่สุดในประเทศ
เพราะว่าเทมกับทารานี่ดูมาไม่รู้กี่ตอนต่อกี่ตอนแล้วนะ
ป๊าป๊าช่วยใส่ให้หน่อย
อ้าวทำไมอ่ะ ก็ใส่เหมือนในนั่นแหละเอาแล้วนะเริ่มแล้วนะ
ได้
เลย
ห้ามมองนะ อันนี้ชิ้นแรก อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ใครก่อน
ให้พี่เทมก่อนแล้วพี่เทมห้ามบอกน้องนี่ปะ ช้อนมานะช้อนนี่ช้อนอ้าปากกันเลยขยับมา อย่าเพิ่งบอกเดี๋ยวป้าป้อนน้องก่อน เอ๊ะทายทีเดียวมันคืออะไร อ่ะ คำทั้งคำสิ อันนี้คือ
แต่ว่ารู้อะ
ฮะ
ไม่
อันนี้ให้ทายก่อนคือ
เหมือนทุเรียนเลย
เหมือนทุเรียนอะ
ไม่ใช่ใช่ไหมอันนี้ จะตอบว่า
ทุเรียน
ขนมไหว้พระจันทร์
แหวะ
ฮะ
แหวะ
ของไง
ขอใครเลยมันรสทุเรียน
เอ้ยเดี๋ยวจะคายทำไมอ่ะ
มันรสทุเรียนอะไม่ชอบ
อ้าวเดี๋ยว อะไรแล้วบอกเป็นนักชิม
จะกินได้
อ่ะพี่เดมกินได้ สรุปชิ้นที่หนึ่ง ไม่ถูกแล้วก็ยังไม่ใช่ด้วย
ไม่ชอบอ่ะ
อ่ะเดี๋ยว
มัน ไม่ใช่ มันไม่ใช่ช็อกโกแลต
เอาไม่ใช่ช็อกโกแลตไม่อยู่ในโจทย์ใช่ไหม
แย่มากเอากิน
ขอกินน้ำล้างปากหน่อย
อ่ะกินน้ำล้างปาก
แดกมันแย่จริง
เฟสติวัลป๊าไม่เอาไปเก็บ
ผ่าน
ฉันก็เสร็จ
ยัง ก็เดี๋ยวที่ไอ้อย่างนี้ไปยังไม่เฉลยดีกว่าเนาะเพราะถ้าเกิดกินแล้ว
ถ้าเราไปเลยไม่งั้นเดี๋ยวป๊าไม่รู้นะ
เอาเฉลยเลยเหรออ่ะ
เดี๋ยวมันขอกินก่อน
ชิ้นถัดไปแล้วนะจะเริ่มแล้วนะ ปิดตายัง
ไปแล้ว
ปิดตาแล้วนะปิดตา
ป๊าใส่มือเทมเลยได้ไหม
ใส่มืออ๋อโอเคได้
ได้
ใส่มือแล้วหนูก็สัมผัสมันเลยใช่ไหม
แล้วก็กิน
เดี๋ยวกำลังจะไปให้นะ
ห้ามดมไม่มีดม
ดมได้ เดี๋ยวนะกำลังจะไปให้
งั้นก็ต้องแบบนี้
หลับตานะ อันนี้คือชิ้นที่สองนะ ป้าป้อนเลยดีกว่ามั้ง
ไม่
ไม่
ห้ามสัมผัสนี่เฮ้ยใช่เปล่าเอาเข้าปากเลย
เบบี้เบล
เบบี้เบล
อันนี้ถูกนะ
ไหน
นี่ไง
ฉันว่าแล้วทำไมมันนิ่มๆนุ่มๆ
รสคายมาก
นิ่ม
Wow.
คายมากแต่รู้เลย
ๆอ่ะ
ถ้าจับดูแล้วนิ่มๆคืออะไรอ่ะ
เทมนึกว่าเป็นสลามนะเนี่ย
ฮะ ลามจะกินได้ไง
ใช่อ่ะ
ปิดตาเร็ว
ปิดตาตาแล้วนะแกะแล้วนะเดี๋ยวห้ามมองนะ
ถ้าขอดมด้วย
สลามปิดตาด้วย
รับปิดแล้ว
ฉันไม่ดมอ่ะให้ฉันดมแบบ
เราจะแกะแล้ว
เทมรู้แล้วอันนี้เป็นถุงๆเพราะได้ยินเสียงแกะ
อ่ะแกะป้าอาจจะแกะไว้ก่อนยังไม่เสิร์ฟก็ได้ หลับตานะทลาไม่เห็นนะ
ไม่เห็น
เทมยังไม่เห็นเลยว่าป้าทำอะไร
เดี๋ยวนะ
ป๊าป๊าอาจจะหยิบอยู่นะ
ป้าก็อาจจะหยิบอยู่ก็ได้ ป้าป้อนเลยดีกว่า
เฮ้ย ไม่
ไม่ ที่เป็น
อีชี่โอริโอ
อะไร
ฮะ
โอริโอช็อกโกแลต โอริโอ
รู้
โอริโอ
โคลา
โอริโอโคลา
เฮ้ยเก่งอ่ะ
Wow.
โอริโอกินโคลา
ยังไม่ใช่อีกนะ
ตอนแรกทำผมไปดูป๊าป๊ากำลังตอนนั้นถ้า
อย่ามอง ม องยก
ผมไปดูป๊าป๊ากำลังแกะเดลี่มิลค์แต่ป๊าป๊าเปลี่ยนเลยเพราะทำหมดเลย
อืม
อร่อย
อาวุย
เอาแล้วนะ
โอ้โห กี่อันเนี่ยป๊าป๊า
ก็มีเป็น10อ่ะ แกะก่อน เฮ้ยเสียงใช่เปล่าเนี่ย
เดลี่มิลหรือเปล่า
ไม่บอกไม่รู
ไม่น่าใช่
้ อย่าเพิ่งลืมนะ
ลืม
โอ้วันนี้ special เลยเนี่ยกินขนมแบบ
จะรู้ได้ไงว่ามันเป็นช็อกโกแลต
เออนั่นน่ะสิ
เพราะมันเหลือแค่ช็อกโกแลต
อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บเฮ้ยใช่เปล่าอันเนี้ย ใช่
ขนมเหรียญ
ฮะ
ขนมเหรียญ
ขนมเหรียญ
ขนมเหรียญทองนี่เหรอ
ใช่
เออโฉย
เอาแล้วถ้าจับกลมๆอะไร
มันกลมเหรอป้าอุตส่าห์แบ่งครึ่งแล้วนะ
กุ๊บ จำรูปร่างได้
อ่ะต่อจะแกะแล้วนะ
ได้
โอ้โหแกะยากจังเลยมิสเตอร์บี
ก็ไม่น่าใช่หรอกป้าชอบหลอกอ่ะ
ทาว่าเฮอร์ชี่แน่
เฮ้ย
เฮ้ย
แบมือ
มาแล้ว
อะไรอ่ะ
อันนี้อะไร
โอ้ยคน อ่ะเดี๋ยวพี่นะ
ห้ามมอง
ของบาร์บีคอน
เฮ้ยเก่งเลย
บาร์บีคอนไหม มันเย็นเย็นอ่ะ
เย็นๆเหรอ
ไม่เชื่อคาราคอฟฟี่ คาราคอฟฟี่ คาราคอฟฟี่
อ่ะ ต่อพร้อมแล้วนะ
เอาแล้ว
ไม่ลืมตานะ โอ้ยแกะยากจัง มาจากเมืองนอกอเมริกาที่แกะยากจัง
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่ออยู่แล้ว
ไม่เชื่ออีกแล้ว
ไม่อ่ะ
เสิร์ฟ
อะไรอ่ะ
ห้ามมองนะห้ามมองนะ
ได้
อันนี้อะไร
เฮอร์ชี่
เฮ้ยพี่
เฮอร์ชี่
ผิด
ไมโลเหรอ เฮ้ย
ยังไม่ถูก โอ้วันนี้นักชิมนี่ชิมหลายรสชาติมาก อ่ะเสิร์ฟ
อะไรเนี่ย
เฮอร์ชี่
ฮะ
พี่
Feastables ยังไม่ถูกภารกิจไม่สำเร็จ แสดงว่ารสชาติคล้ายกันเดี๋ยวยังเหลือเฮอร์ชี่อีกเดี๋ยวจะให้ชิมเทียบกันว่าอันไหน ต่างกันยังไง นะจะเสิร์ฟแล้วนะ
เต็มดมได้ไหม
ดมได้ เสิร์ฟ
เฮอร์ชี่
ยื่นมาทลายยื่นมาอีก
เฮอร์ชี่เหรอ
ผมรู้แล้ว
อะไร
เดลี่มิลค์
เฮ้ย ทลายยังไม่ทายทลายอาจจะทายถูกก็ได้ เอาชิมอยู่ชิมอยู่ชิมอยู่ เชฟทารายังชิมอยู่
อะไรอ่ะเดาแล้วรู้แล้ว
เดลี่มิลค์
ใช่แล้วพี่เทมเขากินบ่อย
เฮ้ยป๊า รสนม
เอาแล้วนะปิดตา เสิร์ฟ
Wow.
อ้าว
เรารู้แล้ว
อะไร
มันคือ
เฟสติวัล
วิกเตอร์โบ เราจับแล้วเหมือนอันเดิม
เออ จำได้โอ้เก่งฮะ
ถ้าจับแล้วเส้นๆอ่ะเหมือนอันเดิม
เหมือนอันเดิมที่ทำไทยผิด
โอเค
ฮะ โอ้โห กินมิ้วไปแล้วอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวอีก2อันต้องทายไหม
ทายดิ
มา พร้อมแล้วนะจะเสิร์ฟแล้วนะ
ได้
อันเดิมเหรอ
ไม่รู้อาจจะอันเดิมก็ได้
อะไรอ่ะ
รู้แล้ว
อะไร
แต่ถ้าเรากระซิบใช่ไหม
ไม่
ให้น้องพ่อ
เดี๋ยว ให้น้องตอบก่อนก็ได้ น้องเชฟทารา
ไม่รู้
เฮอร์ชี่
เตรียมถูก ถ้างั้นอันสุดท้ายก็ไม่ต้องทายแล้ว
เอามาเลย
ชิมเหรอ เอลฟี่อันนี้ สรุป ทายถูกครั้งที่2ต้องชิมก่อนถึงจะรู้ใช่ไหม โอเค
มีทั้งหมดกี่อันอ่ะ
มีเป็น10อันเลยอันนี้ ชิมแล้วไหนลองบอกที่ชอบอันไหนมากกว่ากันไหนลองรีวิวว่าอร่อยจริงไหม
อร่อยจริง
เทมบอกปิดคลิปบอกว่าสรุปให้ไปตามซื้อเหมือนมิสเตอร์บีสอ่ะ
ให้ไปตามซื้อนั่นมันเป็นของเล่น
อันนี้เขาก็มีขายนี่เขามีขายที่ไหนบ้างทารา
ออนไลน์
ที่
ร้าน พวกอะไรอะ
วออะไร
วอลมาร์ท
วอลมาร์ททั่วโลก
ทั่วโลกเลย
แล้วก็ออนไลน์
สรุปวันนี้สำเร็จไหม
หาแล้ว
สำเร็จ
สำเร็จเหรอ
สำเร็จ
ทายอันแรกไม่ถูกต้องให้ชิมครั้งแรกก่อนป่ะ
อันแรกคุก
อันแรกไม่ถูก
อันแรกอะไร
อันแรก ป้าเสิร์ฟแล้วหนูตอบเป็นเฮอร์ชี่ไง
อ๋อ ไม่ ทุเรียน
บอกรอบหน้า
รอบหน้าเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
กี่คะแนนยังไม่ได้บอกเลย
10 เต็ม10 10 เต็ม 9
บ๊ายบาย
ก็แสดงว่าเกิน